มาพี่น้องมา อื้อหือ อืม เรียบปาก เอากราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมสบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคำหล้า ชาแนลพี่น้อง อยู่ห้องเช่าเขาซื้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปนอกไปหน้ามื้อใดสิออกไปมันพ้นสิตกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เอาเห็นหน้ามีแต่ว่ากินพี่น้อง ข้าวปุ้นซั่วน้ำปลาร้าหรือปลาแหลกนี่แหละพี่น้องเอ้ย มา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  จัดนำกันกินอยู่ห้องเช่าเขาซื้อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีเสียงรถออกรถเข้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่ร่วมหลายผู้หลายคนเนาะ ผักหมักถั่ว โหระพา มีไข่ต้มสองหน่วยพี่น้อง แคบหมูแคบหมูพี่น้องมา บ่ว่าหลายใหญ่ห่างจวดๆนำกัน ขออนุญาตใส่มือ อืมข้าวปุ้น ซั่วน้ำปลาร้าแจ่วขิงพี่น้องแจ่วขิงเฮ็ดเองแซ่บเอง อืม อืม เศร้าก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ผักนี่ก็สิทางตาเนาะ มาพี่น้องมา อืม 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 คือเก่าได้กินคำใหญ่ได้ก็แค้น อืม อืม แปลงน้ำพี่น้อง มาพี่น้องมา อืม จวดๆน้ำกัน อืม กะปิ อืม อืม มาพี่น้องมา อืม กินผู้เดียวพี่น้องนะ อืม เบิ่งก่อนนะพักในที่ทางตาเนาะ อืม อืม เรียบปาก อืม มีแห้งพี่น้องมา อืม ได้เรื่องพี่น้อง บรรยากาศฝนที่ตก ยามแลง ด้วยเข้าไป อื้อหือ ไข่ ผักก็เอามาได้โพดพี่น้อย กินบ่เบิดซ้ำ อืม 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 เดือบักหลายๆ กินซ้ำอิ่มพี่น้องเอ้ย